ในเรื่องของไข่ที่ ขาดตลาดในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่ามีการเพิ่มกำลังซื้อขึ้นหลายเท่ารวมทั้งอาจมีการส่งออกไปจำนวนหนึ่งด้วย นะครับ ก็ ผมก็จะได้ออกประกาศ ห้าม การส่งออก ไข่ไป นอกราชอาณาจักร เป็นการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์ จะดีขึ้นซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วก็จะทดลองมาตรการนี้เป็นเวลาเจ็ดวันก่อน ก็จะดูว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นหรือไม่นะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เช่นอาจจะต้องขยายเวลาออกไปเป็นต้น อันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้มีการประสานงานกันโดยกรมปศุสัตว์ ก็ จะไม่ ออกใบอนุญาตส่งออกให้ เช่นเดียวกันเพื่อให้สอดรับประสานเป็นแนวเดียวกันเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้ไปนะครับ เป็นการชั่วคราวก่อนจนกว่า คิดว่าปริมาณไข่ที่ออกมา สำหรับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศมีเพียงพอสำหรับการบริโภคนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบครับ